ค่ะ พบกับอาจารย์นัน Master Coach เอ็น แอล พี จิตใต้สำนึก อี พี สอง ค่ะ
เวลา เราเอาใจใส่ อาจารย์บอกเลยว่า เราทำร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะกูรูครูโค้ชอย่างโค้ชโอป้า ท่านทำให้เห็นเป็นตัวอย่าง ท่านทำร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนที่เป็นลูกศิษย์ท่านนะก็จะเห็นท่านในวงจรทั้งหมด เห็นทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ทั้ง TikTok ทั้งอ่า พอดแคสต์ Podbean เอ่อ Blockdit ทุกแพลตฟอร์มท่านไปหมดเลย แล้วท่านก็มีหนึ่งสมองสองมือเหมือนเรา แล้วทำไมท่านมีเวลาล่ะ เออ ใช่ เพราะว่านั้น เราอย่า มีข้อแม้ อย่ามีข้ออ้างว่าฉันไม่เป็นหรอก ฉัน ไม่มีเวลา ฉันทำไม่ได้ อย่าดูถูกตัวเอง ให้ทุกท่าน มาพิจารณาตัวเราว่าเคยเก่งอะไร เคยสำเร็จอะไร เอาอันนั้นมาเป็นแรงบันดาลใจ เอามาเป็นแรงบันดาลใจ อย่าไปคิดว่าฉันทำไม่ได้หรอก เออฉันไม่มีความสามารถ เราเคยเก่ง เราเก่งตั้งแต่เกิด แล้วเราก็ต้องมาทำประโยชน์ให้กับคนโลกใบนี้ เพราะตอนเกิดเนี่ยคนอื่นเขาสละชีวิตเป็นล้านล้านชีวิต ล้านล้านชีวิตนะ ที่กว่าเราจะเกิดมาเขาแข่งกันที่จะมาเกิด แล้วเขาก็อนุญาตให้เรามาเกิด ตัวสเปิร์มเป็นล้านล้านตัว เขาเป็นมีชีวิตไหมมี แต่เขา อนุญาต ผ่านให้เรา มาเกิด พอเรามาเกิดเนี่ยเราต้องทบทวนนะ ว่าก่อนเกิดเนี่ยเราคิดอะไร เรามาเพื่อใคร เรามาทำอะไรในโลกใบนี้ อาจารย์ก็ จำไม่ได้ จำไม่ได้หรอกว่าเรามาเพื่อใครเพื่ออะไรในโลกใบนี้ แต่ว่าพออยู่ไปอยู่ไปมันก็ รู้เอง รู้เองว่าเราจะอยู่ทำไมอยู่เพื่อใครเพื่ออะไร ให้ถามใจตัวเอง ใจเรานี่แหละ ใจเราคือจิตใต้สำนึก หรือเรียกว่าจักรวาล จักรวาลภายในนี่แหละ คือตัวเราเอง เราถามตัวเราเองกูรูในตัวเราเนี่ย เขาจะตอบ เขาจะชี้แนะว่าให้เราเดินไปทางไหน เอออาจารย์เกิดมาเนี่ย ตั้งแต่เกิดมาเด็กๆอ่ะ อาจารย์ก็ ตั้งปณิธานว่าฉันอยากเป็นครู คือเราเราตั้งใจว่าเราชอบเป็นครู แล้วก็เรียกเด็กแถวนั้น มาสอนหนังสือมานู่นนี่นั่นสมัยเราเล็กๆ เด็กๆอ่ะ เด็กๆเคยเล่นข้าวแกงกันไหมคะ นั่นแหละ เราก็เก็บผู้ละหงมาเป็นสตังค์เป็นนู่นเป็นนี่ก็เรียกน้องๆเขามาเรียนหนังสือ เนี่ยใจเราอยากเป็นครู พอเราโตขึ้นมา โตขึ้นมาเนี่ยเราเราก็ไม่รู้ไงว่าเรามาเพื่ออะไร โตขึ้นมาเราก็สอบบรรจุอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวบางคนเคยฟังอาจารย์แล้ว อ่าอาจารย์ก็ขอคุยให้น้องๆที่เพิ่งมาใหม่ อาจารย์สอบบรรจุข้าราชการ อาจารย์ได้ที่หนึ่ง ข้าราชการกพเนาะ ตอนนั้นอาจารย์ก็เลือกไปอยู่กรมการค้าภายในเพราะอาจารย์อยากไปที่นั่น เด็กๆเคยตามคุณแม่ไปเราก็อยากไปที่นั่นพอไปอยู่เสร็จเรียบร้อย อยู่ไปอยู่มาแล้วก็นึกถึงจิตใจเราว่าเราอยากเป็นครูนะเราไม่ได้มาเป็นเอ่อ เอ่อ ข้าราชการตรงนี้ซึ่งข้าราชการตรงนั้นอบอุ่นมากๆกรมการค้าภายในกองควบคุมข้าวอาจารย์ยังนึกถึงเลยเมื่อปีสองพันสิบเก้า ทุกท่านน่ารักมากอบอุ่นมาก ดีแบบดีมากๆเลยในการทำงานครั้งแรกเจอเพื่อนร่วมงานที่ดีเจอเจ้านายที่ดีเจอเพื่อนที่ดีเจอทุกอย่างที่ใช่หมด แต่ เราต้องไปตามความฝันของเรา เนี่ยอาจารย์ก็เล่าเนาะเล่าว่าอดีตชาติทุกคนน่ะมีทุกคนมีปณิธานมา แล้วเราจะไปถึงฝั่งฝันได้อย่างไรเราถามใจบางคนเคยนั่งนึกถามใจตัวเองไหมคะ เคยถามใจตัวเองไหม เออ บางคนไม่เคยถามใจตัวเอง ไม่เคยนั่งถามเลยว่า ใจเราอยากทำอะไร ใจเราอยากไปไหนบางคนไปคิดถึงเสียง เสียงคนอื่นเสียงรอบข้าง บางคนก็บอกอุ้ยไม่อยากทำหรอกเสียงข้างๆเขาเนี่ย เออบอกว่าฉันทำไม่ได้หรอกเธอทำไม่ได้หรอกเธออย่าไปทำเลย เพราะเราไปฟังคนอื่น เราไม่ได้ฟังใจตัวเราเราฟังคนเป็นร้อย เราก็เดินไม่ถูกเพราะมันร้อยคนก็ร้อยความคิด เพราะนั้นให้ฟังตัวเอง รักตัวเองเคารพตัวเองนะคะอ่ะอาจารย์ก็เลยได้มาเป็นครู สอบใหม่ค่ะสอบบรรจุใหม่อาจารย์ก็มาเป็นครูพอเป็นครูตามใจที่นึกฝันจนเกษียณ เกษียณก็ ปี ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดเนาะ อันนี้ปีเท่าไหร่ล่ะหกหก อาจารย์เกษียณมาก็ สิบกว่าปีแล้วเนาะ นะ สิบปีสิบปีได้ไหมได้สิ ได้เนาะเก้าปีสิบปี อาจารย์ก็ไม่ทิ้งฝันอีก ไม่ทิ้งฝันเราอยากเป็นครูอะแสดงว่าก่อนเกิดอะ เราได้คิดว่าเราจะต้องมาช่วยคน มาสอนให้เขาก้าวข้าม ให้เขาดำเนินชีวิตให้ดีขึ้น นี่แหละคือปณิธานของอาจารย์ อาจารย์ก็เลย เอ๊ะ ฉันเซ็นเกษียณแล้วอะ แล้วอะไรล่ะ ที่จะทำให้เราเป็นครูสอนให้ผู้คนสำเร็จ เราก็เลยมาเจอนี่แหละโลกออนไลน์ เพราะนั้นใช่เลย เพราะนั้นทุกท่านต้องถามใจตัวเอง ว่าตัวเองเนี่ยเกิดมาเพื่อใคร เกิดมาทำไม อาจารย์ก็เลยมาเป็นครูโค้ชบนโลกออนไลน์นะ เราก็ได้ช่วยหลายๆคน ซึ่งเขาก็ชอบ หลายๆคนก็ชื่นชม แล้วก็ขอบคุณอาจารย์มา อาจารย์ไม่ได้พูดเองเนาะ เขาพูดเราถึงรู้ เพราะนั้นให้เราถามคนอื่นว่ามองเราเป็นอย่างไร เราคือใคร คนอื่นมองเราไม่ใช่เรามองตัวเราเอง แล้วอย่าหลงตัวเอง อย่าหลงละเลง อย่าแบบเขาเรียกอะไรบางคนนะลืมตัว เราต้องถอดอีโก้นะ อีโก้ อีโก้ เราต้องถอดอีโก้ออกนะ โค้ชไมเคิลบอกว่าคนเราเนี่ยจะสำเร็จได้ ต้องมี ต้อง ต้องรับฟัง feedback ของคนอื่น ถ้าเรายอมรับ feedback เขาได้ แปลว่าเราได้ถอดอีโก้ของตัวเอง แต่ถ้าไม่ฟังคนอื่นเลย ถ้าท่านไม่ฟังคนอื่นเลย แสดงว่าท่านยังมีอีโก้อยู่ อีโก้ที่ฉันยังมีหัวโขนอยู่ อีโก้ อาจารย์น่ะเป็นอาจารย์สามระดับเก้า ซึ่งถ้าอยู่ในมหาวิทยาลัย นำหน้าชื่อคือศาสตราจารย์ รองศาสตราจารย์ นำหน้าชื่อคือรองศาสตราจารย์ อืม ไม่ใช่ผู้ช่วยนะ รองศาสตราจารย์ คือเป็นอาจารย์สามระดับเก้า เพื่อนบอกว่ายายนัน เธอไม่ได้นอนตายธรรมดา เธอนั่งตาย เอาพูดงี้นะ คือความฝันที่เราชอบอะ ยังไงก็ได้ นี่คือเกียรติ เกียรติยศ เกียรติประวัติของอาจารย์ อาจารย์ก็รักในประวัติเนาะ ชื่นชมในประวัติของตัวเองเนี่ย เพราะว่าเราเป็นครูจนเกษียณแล้วเราก็ได้เป็น ก็เรียกครูอาวุโสเนาะ แล้ววันนี้ก็มารุ่งครับ เริ่มติดตาม ขอบคุณค่ะรุ่งครับ ติดตามอาจารย์นันท์ขอบคุณมากนะคะ อาจารย์ก็เลยมาแบ่งปันถึงเป้าหมายชีวิตของทุกท่าน
อยู่ไหนไม่รู้แถวนี้
ว่า เราอะอย่าลืมที่เราปณิธานก่อนเกิด
พี่ลืมแล้วเดี๋ยว
เราจะรู้ได้ด้วยตัวเอง เรา เดินทางมาระยะหนึ่งแล้วเราจะรู้ เพราะว่าใจเราเนี่ยจิตใต้สำนึกเราหรือจักรยะจักรวาลภายในเนี่ยเขาจะบอกเราเอง พอเขาบอกเราเราสามารถจะส่งสื่อกับจักรวาลภายนอก God Source พระผู้สร้าง คือคนที่สร้างจักรวาล ทั้งหมดทุกคนก็อยู่ในจักรวาลใบนี้ จักรวาลซึ่งมีทั้งพระอาทิตย์ พระจันทร์ พระอังคาร โลก พระพุธ พระพฤหัส ไปถึงดาวพลูโตนู่น นี่คือจักรวาล เพราะเราในอยู่ในจักรวาลแล้วเราก็อยู่ใน โลกนี้ โลกนี้ก็อยู่มีแรงดึงดูด แรงโน้มถ่วง เรารู้ได้ไงว่าเรามีแรงโน้มถ่วงแรงดูด เพราะเรายืนได้ไง เรายืนได้ ถ้าไม่มีแรงดึงดูดแรงโน้มถ่วง เราลอยแล้ว เหมือนกับที่อาจารย์นั้นเกิดทัน พวกท่านอาจจะเกิดไม่ทัน อพอลโล สิบเอ็ด อพอลโล สิบเอ็ด อาจารย์นั่งเฝ้าหน้าจอเลยนะ ดูที่เขาไปเหยียบพระจันทร์ นิวอาร์มสตรอง ไปเหยียบพระจันทร์ปี เอ่อ สองพันสิบเอ็ด อพอลโล สิบเอ็ด อาจารย์นั่งเฝ้าจอเลยอ่ะ เขาลอย พอเขาลงไปเนี่ยตัวเขาลอย เขาเหยียบพื้นพระจันทร์ไม่ได้ เราก็เลยทราบว่า แรงดึงดูดของโลก สนามแม่เหล็กโลก นี่ทำให้ เราเนี่ยมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน แล้วเราก็เลยรู้ว่าเราอยู่ในโลกของพลังงาน ใครที่พลังงานตก ก็อาจจะ ไม่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ เพราะพลังงานตก ถ้าใครอยากอยู่ต่อ อยากที่จะสานฝัน อยากที่จะทำอะไรอะไรอะไรให้กับโลกใบนี้ แล้วก็ทำให้กับผู้คนที่อยู่ข้างหลังเรา เอ่อ ญาติพี่น้องลูกหลานเหลนโหลน ถ้าเรายังทำอะไรไม่ครบเนี่ย สร้างพลังตัวเอง พลังงานเท่ากับพลังเงิน ในเมื่อเรามีพลังงานเราก็มีพลังเงิน แต่ถ้าเราไม่มีพลังงาน พลังเงินเราก็หมดไป จริงไหมคะ ค่ะ อ่ะ อาจารย์พูดถึง เป้าหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะ แล้วเราก็มาทำเป้าหมายระยะสั้น ระยะสั้นอาจจะสามเดือน อาจจะสามเดือน อาจจะหนึ่งปี สองปี สามปี นี่คือระยะสั้น ระยะสั้นเราต้องวางเป้าหมาย เราเดินป่า เราต้องใช้เข็มทิศเดิน แล้วชีวิตเราล่ะ เราไม่มีเข็มเดินเลยเหรอ อ่ะ ตั้ง ใครที่ยังไม่เคยตั้งเป้าหมายระยะสั้น ตั้งเลยค่ะ ตั้งวันนี้เลย อ่า วันนี้วันที่เท่าไหร่ เขียนวันนี้เลย เขียนตั้ง ตั้งเป้าหมาย เป้าหมายเนี่ย เราตั้งคือเราคุยกับ จิตใต้สำนึกเรา เราคุยกับจักรวาลภายในของเรา เราคุยจักรวาลภายในคืออ่าบางท่านอยากยังไม่รู้อาจารย์จะเล่าให้ฟังว่า จิตเราเนี่ยในศาสตร์ของ เอ็น แอล พี เนาะ เขาบอกว่าจิตนี้มีสามจิต มีสามจิตเนาะ จิตที่เราใช้ประจำวัน ใช้รับรู้ใช้ตัดสินใจใช้อะไรอะไรอะไรที่เราออโต้เป็นออโต้ตื่นเช้ามาหิวข้าวทานข้าวเอ่อแล้วก็ไปคุยกับเพื่อนไปนู่นไปนี่นี่คือจิต รู้สำนึก จิตรู้สำนึกมีพลังแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกวันนี้เราใช้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีอีกจิตหนึ่งเขาเรียกจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกเขาจะให้เป็นผู้ให้และให้มากกว่า ให้คุณค่าให้ทุกอย่างหาทุกสิ่ง สิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาให้เรา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราใช้เขาหรือยัง จิตใต้สำนึกเนี่ยเขาเกิดมาพร้อมตัวเรานี่แหละ เออ แต่เขาโตได้แค่ห้าขวบเท่านั้น แล้วเขาก็ไม่โตอีกเลย เขาไม่โตอีกเลย เขาก็อยู่ที่กับเรานี่แหละ อยู่ในใจเรานี่แหละ เราได้สื่อสารกับตัวเองไหมไหม เขาห้าขวบก็จริง แต่เขาส่งพลังมาก เขามีพลังถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางคนบอกว่า เอ๊ะ อาจารย์นันมาพูดยังไง มันเรื่องจริงนะ เคยเห็นไฟไหม้ไหมคะ คนอายุ มากกว่าอาจารย์นันอะ แปดสิบอะ แปดสิบกว่า แบกตู้เย็นออกไปได้เลย อ่า เขาแปดสิบแล้วเขาอายุมากแล้ว เขาจะมีแรงแบกตู้เย็นไหม ไฟไหม้เขาแบกไปเลย นั่นแหละคือจิตใต้สำนึกเขาเป็นทรงพลังสามารถ แต่พอเหตุการณ์ปกติ จิตใต้สำนึกเขาก็อยู่ข้างในแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจออกมาข้างนอกแล้วมันก็มีจิตรู้สำนึกแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราใช้ แบกกลับไม่ได้แล้ว นี่แหละ นะ
ค่ะติดตามต่อในจิตใต้สำนึก อี พี สาม นะคะสำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะ